สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้จะพามา เช็ค แคปสตาร์ทของมอเตอร์ปั๊มลมนะครับ อันนี้เป็นปั๊มลม พูม่าขนาด 60 ลิตรนะครับ อาการเสียเบื้องต้น ก็คือมอเตอร์ออกตัวไม่ได้นะครับ มันจะมีเสียงแบบดังตืดแต่ไม่ออกตัว อันนี้เคยเปลี่ยนไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าจะไม่นาน น่าจะเป็นที่ อุปกรณ์ตัวนี้ ไม่ทนนะครับ เปลี่ยนค่าเดิมนะครับ อันนี้ค่ามัน 50 ไมโครฟาราดบวกลบก็ 10% 330 โวลต์ AC แต่มันก็ยังเสียนะครับ ใช้ได้ประมาณสัก ไม่นานนะครับ เพิ่งจะเปลี่ยนไปนี่เสียอีกละ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเช็คว่ามันเสียแบบไหน วัดค่ายังไงถึงรู้ว่าเสียนะครับ ตามมาดูกันเลย เบื้องต้น เราจะต้องมี มิเตอร์ดิจิตอลนะครับ เราตั้งย่านวัดไปที่ วัดคาปานะครับ หน่วยจะเป็น ตัวนี้เห็นไหมครับ เป็นนาโนฟาราดนะครับ มันจะเป็น auto นะครับตัวนี้ ปกติมันจะต้องขึ้นตามค่ามัน ค่าที่อยู่ข้าง nameplate นะครับ 50 ไมโครฟาราดนะครับ มันจะต้องขึ้นตามนี้ หรือใกล้เคียงนิดหน่อยบวกลบ 10% ดีจับไม่ถนัดนะครับ เดี๋ยว ใส่ให้ดู อันนี้นะครับวัดแล้ว ครับทำการวัดทั้งสองข้าง ผมจะถอดมิเตอร์ออกให้ดูอันนี้ก่อนวัด เดี๋ยว มิเตอร์เป็นศูนย์ เอาใส่เข้าไป นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้วัดแล้วนะครับเนี่ย ก็คือค่ามันจะขึ้นอยู่ 0.064 นะครับ ปกติมันจะต้องขึ้นเป็น 50 นะครับ ตอนก่อนใส่ครั้งที่มัน ยังไม่เสียนะครับ อันนี้คือมันไม่ขึ้นนะครับ ก็สรุปว่าตัวนี้เสียอีกรอบนึง เพราะมันเคยเสียไปแล้ว อันนี้วิธีวัดค่านะครับ ว่าคาปา ว่ามันเสียหรือไม่เสียยังไงครับ คือค่าไม่ขึ้นนะครับ เราใช้ตั้งย่านวัดไปที่วัดไมโครฟาราดนะครับ วัด นะ มันก็จะได้ค่าขึ้นอันนี้มันไม่ขึ้นแสดงว่าเสียนะครับต้องเปลี่ยนใหม่อีกเราจะลองหายี่ห้อใหม่ดูนะครับ อันนี้ไม่ค่อยทนเท่าไหร่ ซื้อมาตัวหนึ่งก็เกือบ100แล้วครับแต่ว่าใช้ได้ไม่กี่ครั้งเองเสียอีกละ เราลองเปลี่ยนยี่ห้อดู นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิธีการวัดค่าปลาว่าดีหรือเสีย อันนี้ใช้กับปั๊มลมนะครับตัวนี้ ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ